รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะคะ เราพบกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีทางททบห้า เวลาเดิมนะคะ สิบห้านาฬิกา ซึ่งจะนำข่าวสารต่างๆนะคะ สาระเรื่องราวดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ ก็วันนี้เนี่ยจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นนะคะ คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะคะ ทั้งสาระบันเทิงแล้วก็ใครที่ชื่นชอบบทเพลงนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของงานอาชีพที่น่าสนใจไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรินดาอินทรพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำปิ่นค่ะ เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ จังหวัดของหนูมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆและ Amazing มากมายเลยค่ะ วันนี้หนูจะเป็นไกด์พาทุกท่านมาเที่ยวชมกันนะคะ ที่นี่คืออุทยานสวรรค์ที่เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของนครสวรรค์เลยทีเดียวค่ะ ที่นี่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของที่นี่คือมังกรสวรรค์ขนาดใหญ่ที่สวยงาม และล้อมด้วยมังกรเล็กอีกสี่ตัวด้วยกัน เป็นสวนสาธารณะที่ให้บรรยากาศสไตล์สวนจีนมากๆค่ะ มีศาลารอบๆ และสะพานที่สร้างในรูปแบบของสถาปัตยกรรมของจีน อย่าลืมมาเซลฟี่กันนะคะ ที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์อีกที่หนึ่ง ชื่อบึงบอระเพ็ดค่ะ เป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดสามอำเภอเลยนะคะ และเป็นถิ่นอาศัยของนกนานาชนิด นักท่องเที่ยวสามารถมาล่องเรือ ชมความงามของดอกบัวสายพันธุ์ต่างๆ และชมนกนานาชนิด และที่นี่ยังมีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำให้เราได้สัมผัสโลกใต้น้ำ อุโมงค์ปลายาวกว่า ยี่สิบสี่ เมตร และพันธุ์ปลากว่าร้อยชนิดอีกด้วย อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ และที่นี่คือภาสารเป็นจุดน่าเที่ยวที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นอาคารสุดล้ำต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เราจะเห็นได้ถึงความอลังการทางสถาปัตยกรรมค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี การท่องเที่ยว และมีลานประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมให้นักท่องเที่ยวได้ไปสักการะ ไฮไลท์อีกอย่างของที่นี่ก็คือในช่วงหน้าน้ำนักท่องเที่ยวจะสามารถพายเรือลอดอาคารได้อีกแบบนั่นเอง รวมถึงที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยงามมากๆอีกด้วยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ นอกจากนี้จังหวัดนครสวรรค์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาเจดีย์พระจุฬามณีเจดีย์ที่วัดคีรีวงศ์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนเขาดาวดึงส์ที่นี่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ที่ชาวนครสวรรค์ให้ความเคารพและศรัทธาอย่างมากเลยค่ะ ภายในมีวัดมีศาสนสถานที่สำคัญสำคัญมากมายเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย หรือจะเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถเพื่อให้ท่านได้รู้จักจังหวัดนครสวรรค์ให้มากขึ้น ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮี โรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงามอย่างครบวงจร โทร หนึ่งเจ็ดสองสาม
โรคภูมิแพ้ในเด็กคืออะไรทำไมเด็กถึงเป็นกันเยอะในยุคนี้นะครับ ก็โรคภูมิแพ้เนี่ยมีอาการในหลาย ๆ ระบบ เนาะที่เจอบ่อยๆ ผมขอลองพูดเป็นเรื่องอากาศ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้จมูกโรคหอบหืด หรือว่าอาหารเป็นภาวะแพ้อาหาร หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือที่ เป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังที่เป็นผื่นแห้งๆสักๆคันๆเจอกันบ่อยตั้งแต่เล็ก ๆ เลยครับ แล้วก็ที่ว่าเจอกันบ่อยในยุคนี้เพราะอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอากาศจะเห็นว่าพวกมลภาวะต่างๆ เรื่องฝุ่นในบางฤดูค่าก็จะขึ้นไปสูง บางฤดูค่าน้อย ก็อาจจะเจอได้ทำให้โรคเนี่ยเป็นมากขึ้น โรคกำเริบขึ้นมา พูดถึงโรคภูมิแพ้จมูกในเด็กนะครับว่ามีอาการยังไง ก็ขั้นแรกเลยว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่คิดว่าลูกเราเป็นภูมิแพ้จมูกหรือเปล่า ทำไมมีอาการคัดจมูก จามน้ำมูก เป็นเป็นหายมาเป็นเดือนเป็นปีไม่หายสักที ไข้ก็ไม่มีเออไอก็ไม่มีบางทีก็มีเรื่องน้ำมูก หรือเด็กบางคนก็กระแอมอยู่ในคอ เป็นอยู่ตลอดเลยไม่หายอ่าอันนี้ก็ดูเป็นเข้าข่ายของโรคภูมิแพ้จมูก บางทีน้ำมูกเนี่ยไม่ได้ไหลออกมาข้างหน้าให้เราเห็น แต่ว่าพอไหลลงไปในคอข้างหลัง ถ้าหมอตรวจเนี่ยจะเห็นเลยว่าผนังคอด้านหลังเนี่ยจะมีเหมือนตุ่มๆจุดๆที่เป็นระคายเคืองที่มีน้ำมูกไหลลงคอ ครับอาการแพ้อาหารในเด็กเนี่ยผมก็อยากจะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าอาการแพ้อาหารในเด็กเนี่ยมาได้หลายแบบ อย่างแรกที่มักจะเจอบ่อยๆเนี่ยอาการเบื้องต้นคือกินอาหารเข้าไป ภายในประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีผื่นลมพิษขึ้น คือแบบกินอาหารเข้าไปเสร็จมีผื่นนูนๆแดงๆคันๆตามตัว ไม่ว่าจะเป็นรอบปาก ตามหน้า ตามตัว ตามท้อง แขนขาแบบคันเยอะมากๆเลย อาการแพ้อาหารแบบที่สอง คือเด็กที่เป็นผื่นแห้งๆสักๆ ผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รักษาในเบื้องต้นยาทาแล้วยังไม่ดีขึ้น แล้วก็ไม่หายสักทีมาดูเรื่องแพ้อาหารเราเจอว่าอุ๊สาเหตุเนี่ยมาจากแพ้อาหารทำให้ผื่นแห้งๆสักๆคันๆเนี่ยไม่หายสักที อันนี้คือแบบที่สอง ส่วนแบบที่สามเนี่ยอันนี้เจอได้น้อยแต่ว่ารุนแรงคือเอ่อเวลาลูกเราเนี่ยกินอาหารเข้าไป หรือเอ่อไม่ว่าจะเป็นนมหรืออาหารที่เป็นอาหารที่แข็งๆต่างๆที่ต้องเคี้ยว กินเข้าไปเสร็จแล้ว ภายในประมาณไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็จะอ้วกออกมาอ้วกออกมาอ้วกออกมาเยอะมากๆ หรือว่าอาจจะมีถ่ายเหลวหนักมากๆ จนกระทั่งต้องไปโรงพยาบาลเลย ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าลูกหลานของเราเนี่ยแพ้อาหารควรทำยังไง แล้วก็สามารถตรวจด้วยวิธีไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการต่างๆที่ได้เล่าไปแล้วเนี่ยแล้วอยากจะมาตรวจดูเพื่อยืนยันว่าแพ้จริงหรือเปล่า เรามีหลายวิธี เริ่มจากวิธีแรกนะครับ ก็จะสะกิดผิว สะกิดผิวก็แบ่งเป็นสะกิดผิวด้วยน้ำยาว่าอาหารต่างๆนะครับ ว่าแป้งสาลี่ไข่นมวัว กุ้งหอยปูปลาต่างๆ ว่าแพ้หรือเปล่า หรือว่าบางชนิดที่เป็นอาหารที่ไม่ได้พบบ่อย ก็สามารถสะกิดอาหารก่อน แล้วก็เอามาสะกิดที่ผิวหนัง ก็สามารถดูได้เหมือนกัน หรือว่าบางคนบอกว่าโอเคไม่อยากสะกิดไหนๆจะมีเจาะเลือดตรวจอย่างอื่นอยู่แล้ว หรือไม่สบายอย่างอื่นอยู่แล้ว เจาะตรวจภูมิแพ้ไปด้วยเลยได้ไหมก็เจาะได้เลยก็ก็สามารถตรวจได้จะได้รู้เร็วแล้วก็เลี่ยงให้ถูกจุดก็สามารถทำได้เด็กก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮี โรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงามอย่างครบวงจร โทร หนึ่งเจ็ดสองสาม
เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช พร้อมคณะ ลงพื้นที่ส่งมอบนวัตกรรมช่วยบรรเทาและฟื้นฟูแก่หน่วยงาน และผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดน่าน อาทิ นวัตกรรมคอปเปอร์นาโนรูปเข็มป้องกันราหลังน้ำท่วม นวัตกรรมผลิตภัณฑ์เทียซอย ถุงยังชีพ และนวัตกรรมที่นอนยางพารา การมอบเงินบริจาคฟื้นฟูโรงพยาบาลน่าน และการส่งมอบนวัตกรรมออกซิเจนความเข้มข้นสูงอัดกระป๋อง
ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเองทางวชเองค่ะเราก็อยากจะได้มีส่วนในเรื่องของการนำเรื่องนวัตกรรมเป็นโดรนกู้ภัยน่าจะเป็นประโยชน์นะคะในการทำงานที่เกี่ยวข้องทั้งในเรื่องของการ ดูแลเรื่องภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้น
ที่อำเภอปัวเป็นพื้นที่แรกในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับที่ได้ประสบเหตุการเข้าถึงในพื้นที่ต่างๆในกรณีที่เกิดภัยเนี่ยต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ภาพนะครับในการที่จะ บันทึกเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็นำนะฮะชุดปฏิบัติการต่างๆเพื่อให้ ได้รับความ ช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที
นอกจากนี้ได้ร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนำนวัตกรรมโดรนกู้ภัยมอบให้กับศูนย์การจัดการภัยพิบัติเพื่อนพึ่งพาตำบลเจดีชัยซึ่งขีดความสามารถโดรนกู้ภัยสามารถยกน้ำหนักโดรนได้ เจ็ดสิบ กิโลกรัมและยังมีโดรนบินสำรวจพื้นที่เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของทีมกู้ภัยอีกด้วย
กรรมในเรื่องของโดรนที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติให้การสนับสนุนนะครับถือว่าได้ประโยชน์ในจังหวะของช่วงที่เราไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเรื่องของ เส้นทางตัดขาดน้ำท่วม
ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่วิจัยแห่งชาตินะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญในพื้นที่ของตำบลอุทัย
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากจะชวนคนที่เรารักไปเที่ยวเมืองไทยไทยน่ารักเกินไปครับยิ่งได้ไปกับคนที่รักลองไปแล้วจะรู้อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังตรงนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวมุ่งฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เพื่อฝันของเรา
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพร
ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ครั้งสำคัญเพื่อเหล่ามวลมนุษยชาติในพิธีเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณที่จะนำไปประทับณวิหารพระอุปคุตกลางเมืองประจวบคีรีขันธ์เทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเทพผู้ช่วยมนุษย์ที่มีศีลมีธรรมเทพผู้ช่วยปกป้องมนุษย์จากภัยพิบัติถึงเวลาแล้วที่พุทธศาสนิกชนที่มีความเลื่อมใสในองค์ท้าวเวสสุวรรณเราจะมารวมกันสร้างพลังแห่งความศรัทธาในวันอาทิตย์ที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ณพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราบางเลนจังหวัดนครปฐมเริ่มเวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่สถานปฏิบัติธรรมวัดป่ารักษาใจอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีช่วงเช้าได้มีพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายอาหารบิณฑบาตเช้าต่อจากนั้นก็ทำพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาถวายแด่มหาบุรพาจารย์บรรพบุรุษผู้ร่วงรับและฉลองอายุวัฒนมงคล สี่สิบเอ็ด ปีแด่ครูบาชัยวัฒน์อัคคชโยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนายปรีชาเชิดชูผู้พิพากษาศาลฎีกาหัวหน้าคณะศาลฎีกาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจากนั้นก็ถวายเพลพระมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนมอบทุนสนับสนุนหน่วยงานสถานศึกษามอบค่าครองชีพถุงยางชีพให้แก่ผู้ยากไร้จำนวนห้าร้อยครัวเรือนโดยมีครูบาชัยวัฒน์อัคคชโยพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์มีข้าราชการทหารตำรวจพี่น้องพ่อค้าประชาชนและดาราสาวสวยมาร่วมกันแจกรวมทั้งการออกโรงทานมีอาหารข้าวหวานนานาชนิดกว่าร้อยบูธเรียกว่าอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันทั่วหน้าเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ผมดูประวัติท่านนะคือท่านเนี่ยผ่านเรื่องทางโลกมาหมดละโดยเฉพาะสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปเขาประพฤติปฏิบัติในทางนอกลู่นอกทางเนี่ยท่านผ่านมาหมดละจนท่านได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านพบธรรมะที่แท้จริงและท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวท่านเอง
ครูบาชัยวัฒน์ท่านก็มีจริยวัตรสร้างคนให้เป็นพระ แล้วก็สร้างพระให้เป็นพระอริยเจ้า
ทางวัดป่ารักษาใจนี้สอนเรื่องไม่ให้กลับมาเกิดเนาะให้เรานั้นรักษาใจตัวเองไม่ให้ไปรักษาสิ่งอื่นสำคัญที่สุดคือรักษาใจเรานี่แหละคือสำคัญที่สุดแล้ว
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แม่ชีสัมผัสด้วยตัวเอง เพราะว่าคนที่เกิดมาเนี่ยบางคนจะถามว่าตัวเองเกิดมาทำไม แต่จริงๆแล้วอ่ะหลังจากที่เราควรจะพิจารณาคือเราเกิดมาแล้วเราจะทำยังไงต่อ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ค่ะว่าเราจริงๆแล้วเรามีหนทางที่จะพ้นทุกข์นะแล้วเส้นทางนี้คือสามารถมาศึกษาได้ สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากครูบาอาจารย์ เรามีหนทางแห่งการพ้นทุกข์ค่ะ แต่ว่ามาให้ถูกทางมาให้ถูกที่ และที่แห่งนี้เป็นที่ที่เรียนรู้เป็นโรงเรียนที่จะทำให้เราเห็นความจริงเห็นกิเลสแล้วลดละเลิกสิ่งที่เรายึดติดต่างๆทั้งหมด เพื่อวันหนึ่งที่เราจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแบบนี้ค่ะ
แม่เป็นครูพอเกษียณอายุท่านก็บอกว่าพอแล้วแม่ทิ้งแล้วให้ทิ้งทุกอย่างให้มาอยู่กับท่านไม่ต้องเกิดอีกท่านก็ทำให้เราเห็นว่า
ท่านมีเมตตาตั้งแต่เด็กปลื้มใจมากดีใจมาก ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็สืบทอดพระศาสนา ก็อยากให้ทุกท่านทุกเพศทุกวัยนะครับ มาฟังธรรมเอาธรรมะเข้าไปในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดสังคมก็จะได้สงบ
อาตมาทำหน้าที่ของพระสงฆ์ก็คือการยังประโยชน์ให้ชุมชนให้ประเทศชาติให้พระศาสนานะพระสงฆ์เราในยุคนี้เราต้องมาช่วยกันใครที่ช่วยอะไรได้ก็ช่วยอาตมาเป็นเพียงแค่สะพานบุญไม่ได้มีปัจจัยแต่เราสามารถที่จะเป็นต้นบุญให้ได้เรียกว่าผู้ที่มีกำลังมาช่วยกันสำคัญนะเราอยู่จุดไหนก็ตามขอให้ทุกคนช่วยกันในหน้าที่ของเราจะเป็นครูก็เป็นครูที่ดีเป็นหมอก็เป็นหมอที่ดีเป็นประชาชนก็เป็นประชาชนที่ดีสำคัญเป็นพระต้องเป็นพระดีพระต้องจนคนต้องรวยแต่พระรวยแล้วมันมีปัญหาก็อย่างที่เห็น
ที่วัดนี้มาเถอะค่ะร่วมกันทำบุญคนละเล็กคนละน้อยมีมากทำมากก็ได้บุญมีน้อยทำน้อยก็ได้บุญไม่มีแค่คิดกุศลก็เกิดสิ่งที่ประเสริฐก็คือพระท่านไปเก็บไปนำพระท่านมีแล้วถ้ามาทำแล้วทางวัดเนี่ยก็จะมอบไปให้ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากยากไร้นักเรียนยากจนและที่สำคัญตอนนี้จะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยจากสงครามเพราะเราเป็นลูกศิษย์ครูบาชัยวัฒน์สาธุ
การปลูกข้าวโดยวิธีการปักดำภายในงานด้านข้าว ศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ จังหวัดระยอง ใช้ข้าวพันธุ์กขสี่สิบสาม ซึ่งเป็นข้าวเจ้า ไม่ไวต่อช่วงแสง เมื่อหุงสุกมีความนุ่มเหนียว และมีกลิ่นหอม จุดเด่นของข้าวพันธุ์นี้คือ มีค่าดัชนีน้ำตาลปานกลาง เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่เป็นโรคเบาหวาน โดยวิธีการปักดำนั้นทำโดยนำเมล็ดข้าวไปเพาะในแปลงกล้า ให้งอกเป็นต้นกล้า แล้วถอนต้นกล้าไปปักดำในกระทงนาที่เตรียมไว้ และมีการดูแลรักษาจนให้ผลผลิต การปักดำควรทำเป็นแถวเป็นแนว ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการกำจัดวัชพืช การใส่ปุ๋ย การพ่นสารกำจัดโรคและแมลงศัตรูข้าว และยังทำให้ข้าวแต่ละกอ มีโอกาสได้รับสารอาหาร และแสงแดดอย่างสม่ำเสมอกัน
สวัสดีครับ ผมกิติพงศ์สีม่วงครับ นักวิชาการเกษตรชำนาญการศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีกองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวครับ ข้าวที่เราปลูกเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์กขสี่สิบสาม ซึ่งเป็นข้าวที่มีอายุประมาณ เก้าสิบห้า วัน
โดยวิธีการปักดำนั้นทำโดยนำเมล็ดข้าวไปเพาะในแปลงกล้าให้งอกเป็นต้นกล้าแล้วถอนต้นกล้าไปปักดำในกระทงนาที่เตรียมไว้การดำนาสามารถใช้น้ำในการควบคุมวัชพืชและข้าววัชพืชหรือข้าวดีดข้าวเด้งได้มากกว่าวิธีอื่นเพราะการดำนาสามารถขังน้ำได้ตั้งแต่ตอนปักดำทำให้ลดการใช้สารกำจัดวัชพืชและลดต้นทุนการเพาะปลูกได้ การดำนาอย่างเป็นระเบียบมีการเว้นระยะห่างที่เหมาะสมจะทำให้ภายในแปลงมีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดีสามารถช่วยลดการเกิดโรคข้าวที่สำคัญสำคัญเช่นโรคไหม้โรคใบจุดสีน้ำตาลหรือโรคเมล็ดด่างได้รวมถึงลดการระบาดของแมลงศัตรูข้าวที่สำคัญเช่นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้อีกด้วย
ดำนาเมื่อเดือนกันยายนครับ แล้วก็ข้าวจะเก็บเกี่ยวได้ในวันที่ ห้า ธันวาคม มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ขยายผลแล้ว ซึ่งสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปใช้ปรับใช้ในการทำนาของเกษตรกรได้ ส่วนในพื้นที่แหล่งเรียนรู้ที่นี่อยู่ในระหว่างขั้นตอนการปลูก ซึ่งข้าวตอนนี้อยู่ในระยะแตกกอ มีการจัดอบรมที่กลุ่มของเกษตรกร เกี่ยวกับการผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีครับ
นอกจากนี้ยังมีการใช้วิธีทางนิเวศวิศวกรรมในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ระบบนิเวศนาข้าวด้วยการปลูกดอกไม้สีเหลืองเช่นดอกดาวเรืองเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการบริหารจัดการศัตรูพืชโดยเฉพาะการระบาดและการทำลายของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลซึ่งเน้นในด้านของการปรับโครงสร้างระบบนิเวศในนาข้าวให้เหมาะสมต่อการเพิ่มปริมาณและความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ในนาข้าวโดยเฉพาะตัวห้ามตัวเบียนทำให้เกิดการควบคุมกันเองตามธรรมชาติเทคนิควิธีการที่สำคัญคือการปลูกพืชมีดอกบนคันนาและหัวไร่ปลายนาเพื่อช่วยล่อแมลงที่เป็นประโยชน์และยังช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เสริมอีกด้วย
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
ชุมพ
ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ครั้งสำคัญเพื่อเหล่ามวลมนุษยชาติในพิธีเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณที่จะนำไปประทับณวิหารพระอุปคุตกลางเมืองประจวบคีรีขันธ์เทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเทพผู้ช่วยมนุษย์ที่มีศีลมีธรรมเทพผู้ช่วยปกป้องมนุษย์จากภัยพิบัติถึงเวลาแล้วที่พุทธศาสนิกชนที่มีความเลื่อมใสในองค์ท้าวเวสสุวรรณเราจะมารวมกันสร้างพลังแห่งความศรัทธาในวันอาทิตย์ที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ณพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราบางเลนจังหวัดนครปฐมเริ่มเวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ถ้าโลกแยกแตกเปลี่ยง เป็นเสียงชิ้น ถ้าสูญสิ้นแผ่นลาและฟ้าน้ำ ถ้าแผ่นดินกลบหน้าข้าทุก นาม ตอนนั้นแหละสิ้นสยาม สิ้นน้ำไทย สยามน้ำระบือถิ่นนี้คือแดนคนจริง ไทยทั้งชายหญิง พยองยิ่งมาแต่ไร เราย้ายแยก แตกถิ่นมาแสนไกล มาปักธงไทย ที่สุดท้ายแหลมทองแห่งนี้ ดาบไทย หลายแสนเล่มหักอยู่เต็มทุกตำบล ศพไทยหลายแสนคน ฝังกายตนใต้ถุนธรณี กระดูกไทยทุกคู่น้ำเป็นเสาคำบ้านไทยนี้ เลือดไทยทุกชีวี ต่างวารี ล้อมบ้านไทย ทหารไทยทุกเหล่า ตำรวจเรา จงอย่ารอ ลูกเสืออส กอดคอรักรวมใจ ใคร อย่าแยกแตกเหล่า เราคน ไทย มาร่วมจิตใจ ให้ไทยล้ำอยู่คำดินฟ้า ศพไทย นักรบกล้า สิ้นชีวาณชายแดนจากเมียและจากแฟน เขาตายแทนชาติและราชา ถ้าไทยไรเสรีบ้านไทยนี้ต้องเววา เด็กเล็กคนชราคงถูกฆ่าหมดทั้ง แผ่นดิน ทหารไทยทุกเหล่า ตำรวจเรา จงอย่ารอ ลูกเสืออส กอดคอรักร่วมใจ ใคร อย่าแยกแตกเหล่า เราคน ไทย มาร่วมจิตใจ ให้ไทยล้ำอยู่คำดินฟ้า ศพไทย นักรบกล้า สิ้นชีวาณชายแดนจากเมียและจากแฟนเขาตายแทนชาติและราชา ถ้าไทย
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับสิ่งที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันค่ะ แล้วก็ยังไงก็ถ้าหากว่าสนใจในเรื่องอะไรก็ส่งข่าวมาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ตามไปเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็หรือไม่ว่าจะเป็นข่าวสารนั้นๆมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ทางรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ที่ททบห้าเช่นเดิม สิบห้านาฬิกาอย่าลืมเปิดรับชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ